พายุปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ทั้งน่าทึ่งและน่ากลัว แต่คุณรู้หรือไม่ว่าพายุเกิดขึ้นได้อย่างไร ทุกอย่างเริ่มต้นจากดวงอาทิตย์ แสงอาทิตย์ทำให้พื้นดินและผิวน้ำร้อนขึ้น ทำให้น้ำระเหยกลายเป็นไอขึ้นสู่ท้องฟ้า เมื่อไอน้ำลอยสูงขึ้น อากาศจะเย็นลง ทำให้ไอน้ำรวมตัวเป็นหยดน้ำเล็กๆ ก่อตัวเป็นเมฆ เมื่อมีความแตกต่างของอุณหภูมิ และความกดอากาศมากขึ้น ก็จะเกิดลมพัดแรง เมื่อมวลอากาศร้อนชื้นปะทะกับมวลอากาศเย็น เมฆฝนจะก่อตัวใหญ่ขึ้น หยดน้ำในเมฆรวมตัวกันจนมีน้ำหนักมากพอที่จะตกลงมาเป็นฝน พร้อมกับลมแรงและฟ้าร้องฟ้าผ่า นี่คือพายุฝนฟ้าคะนองที่เราคุ้นเคย ในประเทศไทย เราพบพายุหลายรูปแบบ ตั้งแต่พายุฝนฟ้าคะนองในฤดูร้อน พายุฤดูมรสุม ไปจนถึงพายุหมุนเขตร้อนอย่างพายุไต้ฝุ่นที่เข้ามาจากทะเลจีนใต้ พายุคือกระบวนการของธรรมชาติที่ช่วยรักษาสมดุลของอุณหภูมิ และความชื้นในบรรยากาศ แม้บางครั้งจะรุนแรงแต่ก็เป็นส่วนสำคัญของวัฏจักรน้ำและสภาพอากาศของโลกเรา ถ้าคุณชอบความรู้แบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ